เราก็เหมือนเด็กนักเรียน เป็นสปอนเซอร์ให้ด้วย การแต่งกายมาโรงเรียนของสาวโบแก้วนะคะ เธอมันชิลไปเปล่า มันชิลไป สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นนะ ใจสั่นด้วย วันนี้ค่ะพี่ๆเอ่อตอนนี้เรามาในเมืองนะคะ มาในเมือง เราเมื่อกี้ก็เพิ่งแวะกินข้าวแล้วตอนนี้เรารีบมาก รีบมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือวันนี้ได้ไปแลกเงินที่ในตลาดนะคะว่า เอ่อวันนี้ได้เท่าไหร่นะคะ หนึ่งพันหนึ่งแสนค่ะ วันก่อนเพิ่งลงเองอะ่ะ คิดว่าจะลงไปแล้ว แต่ไม่ใช่ ตอนนี้แสน เหมือนหนึ่งพันได้หนึ่งแสนอะแลกมาหนึ่งแสนเลยโอ้โห ยืนนี่ก็เนาะ <laughs> แต่ตอนนี้เราจะเครียดไม่ได้ ตอนนี้เราจะ ไป ให้ความสุขกับ เพื่อนๆ <laughs> พี่ๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ เราจะมาร้องเพลงค่ะพี่ๆ แล้วก็อีกอย่างก็คืองานนี้ก็คือตื่นเต้นสุดๆ แล้วก็เป็นเป็นที่ที่หนึ่งที่ความฝันของน้องฟองที่อยากมามากๆ แต่ว่ามันไม่ไม่ได้มาไง แล้วอีกอย่างคือมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ จุดนี้ก็คือจุดไหนก็ตามไปดูพร้อมกันนะคะ ดีใจอะเหมือนปลดปล่อยอันความฝันที่แบบเราอยากเป็นเราอยากมาเราอยากอยู่ที่นี่ แต่ว่า วันนี้เหมือนเรามาปลดปล่อยอะโอเค ต้องคิดที่นี่นะคะ เข้าไปเลย นั่นก็คือมหาลัยเชียงตุงนะคะ ที่เราอยากมาที่สุดค่ะ
ครั้งแรก
ไม่ใจสั่นแบบนี้ บอกไม่ถูกเลยอะ แล้วก็ตื้นตันใจด้วยนะคะ ที่แบบว่าเราไม่สามารถแบบสอบติด แล้วก็ได้มาขึ้นโรงเรียนที่นี่อ่ะ อันนี้ก็คือแบบว่า เป็นความฝัน ของน้องเลย แต่ว่า ไม่ได้ขึ้นไง แต่ว่าเรามาได้มาวันนี้ก็คือแบบว่า สุดยอดแล้ว ดีใจมากๆแล้ว อยู่ในงานแล้ว งานนั้นก็คืองาน ไหว้ครูนะคะ งานไหว้ครูนะคะ ที่มหาลัยนะคะ นี่ก็คือ <laughs> แปลกกว่าคนอื่นนะคะ ก็เลยมีคนทัก อ่ะ ก็คือมาในงานแบบแปลกกว่าคนอื่นอ่ะ คนอื่นแบบใส่ใส่ชุดกันมาหมดอ่ะ คือพี่ชายบอกว่าไม่ต้องนะคะ ก็เลยมาในรูปแบบนี้ พอมาก็คือเขาใส่ชุดมาน่ะ มันดูแปลกๆกว่าคนอื่นนะคะคิดดู ทำไงได้อ่ะ เรากลับไปเปลี่ยนก็ไม่ได้ เราก็คิดอยู่นะว่าเออเขามีงานแบบนี้ ให้ใส่เสื้อธรรมดาแบบนี้มันก็จะดูไม่เข้ากับงานเขามั้งเนี่ย แต่มันก็ใช่อ่ะ ไม่เข้ากับงานเขาจริง มีป้ายอะไรแปลกๆไหมพี่ๆ ค่ะ ป้ายน้องโบฟองนะคะ น้องโบฟองเชียงตุงนี่จะถึงแสนแล้ว เราก็มาติดป้ายที่โรงเรียนมหาลัยเลย จะได้ถึงแสนเร็วๆนะคะแสน
မင်္ဂလာပါရှင် ไม่สุงค่ะ ยินเลยยังคง
เมื่ออันเฮาสองทบทบสักหันเมียนยากัน สายตาเฮาสองตื่นสายกันเมื่อยามด้วยกัน ฉันเจอเนื้อหาตื่นเต้นอ่ำจางขึ้นเศร้านิ่มในแต่จะบางกอกลักลองไทยก็ยังจ้า ต่างหักน้องในมีวันอยู่กันดีเนอเจอ เตเลยเฮ็ดหือปืนตาให้สู่ปีหูเจอ เนบันไซนะอายหักทางอ่อนน้องนางคันเป็นกองตกใจจำอำยังไหวมุนก้อยหา เมื่อมองอ่อนยีดีโอน้องอำจังเนียงกันปีอ่อนกลางเลยแต่เป็นนางยิ่งมาในเลยทิ้งไว้เสด็จเออ
เด็กนักเรียนทางเออเด็กอันมหาลัยที่ที่ทางไทยอ่ะเขาจะแต่งแบบแต่งกายแบบเสื้อขาวกางเกงดำเนาะมันก็จะ อ่าดูแบบว่าเหมือนมาโรงเรียนอะแต่ว่าอันนี้คือสบายๆนะคะแบบเราแต่งตัวแบบนี้ก็อ่าสามารถมาได้ สบายๆชิวๆนะคะเป็นเด็กมาเรียนเลยนะคะนี่ การแต่งกายคือแบบได้นะอันนี้คือปกติเอ่อ มหาลัยเนี่ยเขาก็จะแบบว่าใส่ธรรมดาใส่ชุดแบบนี้ได้นะถ้าไม่ใส่เขาไม่ให้ใส่ขาสั้นอ่าผู้ชายก็ไม่ให้ใส่ขาสั้นใส่แบบนี้ได้หมดเลยเราก็เหมือนเด็กนักเรียน แต่ว่ามันจะแปลกตรงที่น้องเหมยมาเนี่ยเป็นเด็กคนคนเดียวเลยนะเนี่ยจริง จริง อ่าก็ ในวันนี้ก็คือ โล่งอกแล้ว ที่ได้มาแบบดูงานแล้วก็เรารู้สึกว่าเรา เอ่อ มีส่วนร่วมแล้วก็อีกอย่างก็คืออ่าเราเหมือน เด็กเรียนอะแล้วก็เหมือนเออเราคิดซะว่าแบบวันนี้เรามาเรียนแล้วก็มันมีงานในโรงเรียนของเราเดี๋ยวอุ้ยมันดีใจอะ <laughs> ก็จะเป็นคุณครูใหญ่แหละที่ใน เมจาในคณะของเอ่อพี่ชายเขานะคะได้เรียกน้องว่าฟองไปคุยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้แบบนี้นะ เพื่อนๆ <laughs> ไปไหนละ จะไปไหน เย้าเย้าอะกายเย้าอะ ไหนทักทักกล้องหน่อย ทักกล้องหน่อยอีเพื่อน <laughs> สวยแต่งกายสวย ก็ได้เรียกไปคุยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็อีกอย่างก็คืออ่า น้องผู้ฟองเรียน ชั้นอะไรอยู่เนี่ยเขาถามอ่าได้เรียนมหาลัยนี้ไหมไม่ไม่ได้เรียนน้องก็เลยตอบแบบนี้ ก็เลย เขาบอกว่าทำไมไม่เรียนตกแต่สิบสองปีแล้วค่ะแล้วก็ไม่มีกำลังใจที่จะเรียนเลยแบบนี้เขาบอกว่าถ้าสนใจอยากจะเรียนต่อก็คือเอ่อมันก็มีทางของมันอยู่แล้วแบบนี้เนาะมันก็มีทางที่จะเรียนต่อได้อ่าถึงแม้ไม่จบตอนสิบก็อยากเรียนต่อแบบอีกแบบนึงก็ได้นะคะเขาก็แนะนำบอกเออดีใจมากเลยได้ไปคุยกับเออ ครูด้วยนะคะพี่ชายก็เลยบอกน้องฟองว่าเฮ้ยเขาคุยรู้เรื่องเหรอ <laughs> รู้เรื่องสิตอนสิบตกสองปีนะเนี่ยจะไม่รู้เรื่องได้ไงเนาะ อ่ะวันนี้ก็จะเป็นวันที่เรียนปกตินั่นแหละนะคะวันจันทร์ก็จะมีคณะอื่นๆมาเรียนอยู่แล้วนะคะแต่อันนี้ก็คือจัด เป็นจัดหนึ่งคณะก็คือคณะพี่ชายนะคะนั่นก็คือเป็นคณะซูโรจีนะคะเกี่ยวกับ ปลาในทะเล พามาดูบรรยากาศงานนี้นะคะ ก็จะเป็นยังไง อันนี้คืองานไหว้ครูนะคะ เพราะว่าเรามาสายนิดนึงไม่ได้เห็นตอนเขาไหว้ครูเนาะ ก็เรามาตอนที่เขาจัดงานเองแล้วก็ไปโชว์ร้องเพลงแล้วหนึ่งกลุ่ม <laughs> แล้วก็จะไปร้องเพลงอีกครั้งแล้วก็กลับ
อัยยะอัยยะทบใจมาสาวต่อเลเลยมาทบยาสาวตาสมมาด้วยเลยเธอเดินมา ฉันใจของมึงไว้ควันเมื่อไรทบทันซื้อจวนมือเป็นเสาไลเยาใจเป่า ที่กำเอโอน้องเขาเลยขึ้นจากเป็นเสา
สวัสดีบัวแก้ว นี่การแต่งกายมาโรงเรียนของสาวบัวแก้วนะคะ เธอมันชิลไปเปล่า มันชิลไปเปล่า
จะแต่งทำไม
เออถ้ามหาลัยที่ทางไทยอะเขาจะใส่ชุดของเขาเนาะ แต่ว่าอันทางนี้คือแบบว่า อ่าใช่ แต่ว่าอันนี้ไม่มีเนาะ อ่าใส่แบบไหนมาก็ได้ นี่ อันนี้คือแบบว่าเหมือน <laughs> เหมือนที่จะไปทำการบ้านมากๆทำ ทำงานอันนั้นอะ ทำ <laughs> ไม่ไม่พูดดีกว่า <laughs> สวยสวยสวย อันนี้ไม่ใช่คณะของเธอเนาะ อ่า
ใช่ยังไม่ถึง
อันอ๋อยังไม่ถึงคณะของเธอก็ได้รำไหม ไม่ได้รำอ๋อเพราะไม่สวย เอ้ยสวยเกินไงเขาเลยไม่เอา
เอาแต่เราไม่ท
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยไปแบบนี้ด้วย ไล่เอาคณะซะเลย คณะของน้องบัวแก้วเป็นคิดเลขเนาะเลข หนึ่งบวกหนึ่ง สาม <laughs> ไม่รู้เออจบแล้ว <laughs> หนึ่งบวกหนึ่งไม่รู้ค่ะ
ำลองแล้วเหรอลองแล้ว
จบ ร้องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะถึงขั้นตอน อ่าโชว์นางแบบ อืมมานี่นี่ไง นี่ไง มา
ကဲသူငယ်ချင်းမဲနှိုက်ပေးပါဦးသူငယ်ချင်းရေ
การตอบคำถามของนางงาม
တော်လက်ပါ သူငယ်ချင်း
มาดูกันว่าจะถามอะไร
သူငယ်ချင်းကြားတဲ့မေးခွန်းလေးဖတ်ပြပေးပါမယ်ခင်ဗျာ Body shaming လုပ်နေတဲ့သူတွေကိုဘယ်လိုပြောချင်ပါသလဲခင်ဗျာဖြေကြားပေးပါဦး Body shaming
Um body shaming လုပ်ပေးတဲ့လူတွေသူတို့အရင်ဆုံးကတော့ကိုကကိုယ့်သူများပြောမယ်ဆိုရင်လေကိုကကိုမှန်နဲ့ရင်ကြည့်ပါနော်။ဘာလို့လဲဆိုတော့လူတိုင်းကပြည့်စုံတာမဟုတ်တဲ့အတွက်သူများပြောဖို့လည်းမလိုဘူး။ပြီးတော့ကိုယ့်စကားတစ်ခွန်းကြောင့်သူများဘယ်လောက်ဖြစ်ရင်နာမယ်ဆိုတာလည်းသူတို့မသိနိုင်။အဲကြောင့်မလို့ကိုကကိုကကိုကိုရင်ဖို့ဒီမှာများရင်ပြောပါဒီပါရှင်
ဟုတ်ကဲ့ပါသူငယ်ချင်းအဖြေအရမ်းကောင်းပါတယ်ခင်ဗျာ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။
ကျေးဇူးတင်ပါတယ် သူငယ်ချင်း
ညီမ လေးချမ်း
ကျွန်တော် တို့
อ่า
ထ ပ်ပြီးတော့ congratulation ပါ။
เออ
ဒီနှစ်ယောက်ထဲက
เรียก
ဘယ်သူက crown ဆောင်းသွားမ လဲဆိုတာ တော့
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งหกค่ะ
ကြည့်ရှုပေး ကြပါဦး ခင်ဗျာ
ใส่เสื้อแดงมา ชอบอ่ะ
Both of you are so well kept to stay here, but only one of you can be crowned a new Mixology. If for any reason the winner cannot is unable to fulfill her duties, the first runner-up will take a place. Good luck to you both. ကျွန်တော်အခုကြေညာသွားမှာတော့ winner ကိုကြေညာသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျန်တဲ့ညီမငယ်ကတော့ first runner up automatic ဖြစ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျာဘယ်သူလို့ထင်ပါသလဲခင်ဗျာပရိသတ်ကြီးနဲ့ထပ်တူကျရဲ့လားကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်ကြရအောင်ခင်ဗျာ The new Mixology is M Z six nine Wei Shong ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာလက်ခုပ်သံလေးများနဲ့အားပေးပေးပါဦးခင်ဗျာ
အများကြီးအများကြီး Congratulations ပါသူငယ်ချင်းရေ
ကဲ and ခါနဘခွန်ချမ်းမြေရွှေစင်ကတော့ first runner up ဖြစ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။လက်ခုပ်သံလေးများနဲ့အားပေးပေးပါဦးခင်ဗျာ။
First runner up ညီမလေးကိုလည်း congratulations ပါ။
Congratulations ကဲချင်း congratulations ကဲ crown ဆောင်းပေးပါဦးခင်ဗျာ။ Director ဘုံပန်မှာ crown ဆောင်းမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။နှစ်ထောင့်ဆယ့်ရှစ် Catriona Gray ရဲ့ crown ပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ဒေါင်းနဲ့ပလဲနဲ့လုပ်ထားတဲ့ crown ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Congratulations ပါသူငယ်ချင်းအနေနဲ့အားပေးပေးပါဦးခင်ဗျာ။ရပါပြီခင်ဗျာ။ Okay သူငယ်ချင်း slow လေးနဲ့လျှောက်ပြပေးပါဦးခင်ဗျာ။ Okay ပါခင်ဗျာ။
แล้วอันดับอันดับหนึ่งต้องเป็นคนนี้เพราะว่าสวยออร่ามาก สวยมากเลยค่ะ แล้วอย่างคือวันนี้ อ่า ยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> ตื่นเต้นจนไม่ได้กินข้าวนะคะ ก็งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศในงานก็คือแบบว่าอลังการมากนะพี่ๆสาวๆสวยๆรำสวยๆอ่าร้องเพลงแบบพม่าแบบเนี้ยเนาะหลายคนเลย คือเพราะมากร้องเพลงไทยใหญ่คนเดียว เอ๊ะ <laughs> ก็ร้องคนเดียวค่ะ เขาจะฟังรู้เรื่องไหม ส่วนมากอะเด็กๆ นักเรียนก็ส่วนมากจะเป็นไทยใหญ่นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คือจะขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วนะคะขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะคะ ก็อ่าได้เห็นในงานในมหาลัยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเนาะก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ